17 กรกฎาคม 2568 บริษัท Mitsubishi Motor Corporation เปิดตัวรถ SUV ขนาดกลาง นั่นคือ Mitsubishi Destinator โมเดลใหม่ล่าสุดในอินโดนีเซีย ก่อนจะแสดงในงานอินโดนีเซียออโต้โชว์ 2025 โดยเผยว่าเป็นรถ SUV เบาะ3แถว 7 ที่นั่ง แน่นอนว่าเป็นการแกะแบบมาจาก DST Concept นั่นเอง พร้อมเจาะตลาดในกลุ่มอาเซียน ไทยคือหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับ โดย Mitsubishi Destinator ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด เพิ่มความมั่นใจสำหรับครอบครัวที่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง ผสานดีไซน์ที่มีความหรูและเป็นเอกลักษณ์ พร้อมการตกแต่งภายในสุดพรีเมียม และมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง มอบอัตราเร่งที่ทรงพลังจากเครื่องยนต์เทอร์โบ สำหรับมิติตัวรถจะมีความยาว 4,680 มิลลิเมตร กว้าง 1,840 มิลลิเมตร สูง 1,780 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,815 มิลลิเมตร หากเทียบกับ Mitsubishi X-Force ถือว่าโมเดลใหม่นี้มีขนาดใหญ่กว่านะครับ และใหญ่กว่า Xpander เล็กน้อย งานดีไซน์ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Destinator ซึ่งจะได้ไฟหน้าและไฟท้าย T-shape เช่นเดียวกับ X-Force กระจังหน้าลายรังผึ้งเพิ่มมิติ ส่วนกันชนหน้ามาในแนวดุดัน เช่นเดียวกับด้านหลังมีดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ฝาท้ายมีเส้นสายทรงหกเหลี่ยม ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดยางอะไหล่ด้านหลังของปาเจโร่ในตำนาน ตัวรถมีการยกสูง ระยะห่างจากพื้น 214 มิลลิเมตร ช่วยหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ถนนขรุขระและการขึ้นลงเนิน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ขับมั่นใจและอุ่นใจยิ่งขึ้น มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ยาง 225/50 R18 สำหรับภายในห้องโดยสาร อลังการกับการออกแบบและวัสดุตกแต่ง โดดเด่นกับหน้าจอสัมผัส 12.3 นิ้ว ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ มีจอมาตรวัดขนาดใหญ่ 8 นิ้ว พร้อมระบบเสียง Dynamic Sound จาก Yamaha Premium เบาะนั่งแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง มีพื้นที่กว้างขวางทุกโซน เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายทุกที่นั่ง เบาะแถว 2 มีพื้นที่เหนือศีรษะ และพื้นที่ไหล่ที่กว้างขวาง ทำให้การเข้าออกเบาะแถวที่ 3 ทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนที่ 3 ให้เสร็จสรรพ ทั้งยังมีหลังคา panoramic sunroof ไฟตกแต่งรอบคัน 64 สี เครื่องยนต์ของ Mitsubishi Destinator จะเป็นเบนซินเทอร์โบไมเวกขนาด 1.5 ลิตร มีจุดเด่นที่อัตราเร่งและความประหยัดน้ำมัน โดยจะให้กำลังสูงสุด 120 กิโลวัตต์ หรือ 163 แรงม้า ที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิด 250 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ CVT ความจุถังน้ำมัน 45 ลิตร มีการคุมตัวรถแบบ Active หรือ Active Yaw Control พร้อมการขับขี่ทั้งหมด 5 โหมด สามารถปรับให้เหมาะสมกับสภาพถนนที่มีความแตกต่างกันได้ โดยตัวรถจะมีน้ำหนัก 1,495 กิโลกรัม และมีวงเลี้ยวแคบสุด 5.4 เมตร สำหรับชุดช่วงล่าง ถูกปรับแต่งสำหรับท้องถนนในอาเซียนโดยเฉพาะ ด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ และสามารถคุมรถได้อย่างแม่นยำ นอกจากการทดสอบอย่างละเอียดบนถนนจำลองในญี่ปุ่นแล้ว ช่วงล่างยังถูกทดสอบและปรับแต่งในอินโดนีเซียหลายครั้ง เพื่อมอบความนุ่มนวลขณะขับขี่ยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับพวงมาลัย ได้รับการเซตค่าสำหรับตลาดอาเซียน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการกลับรถบ่อยครั้ง จึงมีทรงที่กระชับมือ และมีอัตราทดตอบสนองได้ดี เพิ่มความคล่องตัวในการกลับรถและจอดรถ ตัวช่วยการขับขี่ขั้นสูง Mitsubishi Safety Sensing จะมีทั้ง Adaptive Cruise Control ป้องกันการชนด้านหน้า แจ้งเตือนจุดอับสายตา เตือนด้านหลังเมื่อมีรถตัดผ่าน ปรับไฟสูงอัตโนมัติ แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แสดงภาพรอบคัน 360 องศา และถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งเป็นต้น สำหรับ Mitsubishi Destinator จะทยอยเปิดตัวทำตลาดในกลุ่มอาเซียน เช่นเวียดนาม ฟิลิปปินส์ รวมถึงไทย และยังมีแผนทำตลาดในเอเชียใต้ ลาตินอเมริกา ตะวันออกกลางและแอฟริกา ส่วนการแนะนำในไทยจะมีขึ้นช่วงใดต้องติดตาม และทุกคนคิดอย่างไรกับโมเดลใหม่จาก Mitsubishi สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ